ว่ากันว่าถ้าอยากจะพลิกโฉมอนาคตของประเทศ จุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด ก็คือการเปลี่ยนวิธีที่เด็กๆของเราเรียนรู้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานฉบับหนึ่ง ที่เปรียบเสมือนพิมพ์เขียว ที่อาจจะกำลังกำหนดทิศทางการศึกษาของประเทศไทย ไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยทีเดียว เอาละครับคำถามแรกเลยก็คือ อะไรล่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เรื่องทั้งหมดมันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นนะครับ แต่มันคือการตอบสนองต่อสัญญาณเตือนบางอย่างที่ดังขึ้นมา ย้อนกลับไปไม่ไกลครับ แค่เมื่อปี 2560 มีการยอมรับกันอย่างเป็นทางการจากภาครัฐเลยนะว่า การศึกษาไทยกำลังอยู่ในจุดที่เรียกว่า ภาวะวิกฤตอย่างยิ่งยวด โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกได้เลยนะครับว่า มันไม่ธรรมดา มันเป็นสัญญาณว่าระบบเดิมๆเนี่ยมันอาจจะไปต่อไม่ไหวแล้ว แล้วอะไรคือหัวใจของวิกฤตครั้งนั้น พูดง่ายๆก็คือ โลกข้างนอกมันหมุนไปเร็วมาก แต่ห้องเรียนของเราอาจจะยังหมุนตามไม่ทันครับ บทสรุปที่ทรงพลังในตอนนั้นก็คือ เด็กยุคใหม่เนี่ยเขาต้องการเครื่องมือชุดใหม่ติดตัวไปใช้ในอนาคต ไม่ใช่แค่ความรู้แบบที่เคยเรียนเรียนกันมานะ แต่เป็นทักษะเป็นสมรรถนะที่มันแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง
และเมื่อเจอปัญหาก็ต้องหาทางออกใช่ไหมครับ ทางออกที่ถูกเสนอขึ้นมาในตอนนั้นก็คือปรัชญาการศึกษาแบบใหม่ถอดด้ามเลย ที่เรียกว่า การศึกษาฐานสมรรถนะ หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินกันสั้นๆว่า CBE นั่นเองครับ
เอ แล้วเจ้า CBE เนี่ยหลักการของมันคืออะไรกันแน่ ผมว่ามีตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพชัดมากเลยนะ ลองนึกตามนะครับ มันคือความแตกต่างระหว่างการที่เราอ่านสูตรทำอาหารในหนังสือได้เป๊ะๆกับการที่เราลงมือเข้าครัวแล้วทำอาหารจานนั้นออกมาได้อร่อยจริง ๆ CBE เนี่ยเขาเน้นอย่างหลังครับ คือเน้นการทำได้จริง เอาความรู้ไปใช้แก้ปัญหาได้จริงทำงานกับคนอื่นเป็น ภาพนี้สรุปความแตกต่างได้เคลียร์สุดๆเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสครั้งใหญ่เลยนะ จากเดิมที่เราอาจจะถามว่าเด็กรู้เรื่องอะไร ไปสู่คำถามใหม่ที่สำคัญกว่าคือ เด็กเอาสิ่งที่รู้ไปทำอะไรได้บ้าง พูดอีกอย่างก็คือ เปลี่ยนจากการเรียนเพื่อไปสอบ ให้เป็นการเรียนรู้เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตจริง ที่เจ๋งก็คือไอเดียทั้งหมดนี้มันไม่ได้จบอยู่แค่ในกระดาษหรือในห้องประชุมนะครับ แต่มันถูกเอาไปทดสอบใช้จริงเลย เป็นเหมือนการทดลองครั้งใหญ่ในภาคสนามจริง ๆ ซึ่งข้อมูลจากการทดลองนี่แหละ คือหัวใจของรายงานที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันต่อ โครงการนำร่องที่ว่านี้เกิดขึ้นในโรงเรียนประถมศึกษาทั้งหมด 40 แห่งครับ ซึ่งเขาไม่ได้เลือกกันส่งๆนะ แต่คัดเลือกมาอย่างดีให้กระจายตัวอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลย ก็เพื่อจะดูว่าเอ๊ะแนวทางใหม่เนี่ยมันจะ work ในบริบทที่มันต่างกันออกไปหรือเปล่า และจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ นี่ไม่ใช่การสั่งจากส่วนกลางว่าทุกที่ต้องทำเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ไม่ใช่เลย แต่ละพื้นที่เนี่ยเขากลับสร้างวิสัยทัศน์ที่เป็นของตัวเองขึ้นมา อย่างที่เชียงใหม่เขาก็มองไปถึงการเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต พอไปดูที่ระยองเขาก็เชื่อมโยงการศึกษากับการเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน ส่วนที่สตูลนี่ก็ชัดเลยครับ คือเน้นให้เด็กรู้จักและรักบ้านเกิดของตัวเอง เอาละครับ ตอนนี้มาถึงส่วนที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ คือพอเอาทฤษฎีสวยๆ ไปลงมือทำจริงในสนามเนี่ย ผลลัพธ์มันเป็นยังไง ซึ่งรายงานฉบับนี้ให้ภาพที่เรียวมากครับ มีทั้งอุปสรรคที่ต้องเจอ และก็มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริง อยากให้ลองเดากันดูเล่นๆนะครับว่า ในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เนี่ย อะไรคือความท้าทายที่โคตรที่สุดสำหรับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ คำตอบอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนะครับ พอมันไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องอุปกรณ์ แต่เป็นเรื่องการวัดและประเมินผลครับ ลองคิดดูสิครับ การเปลี่ยนจากการให้คะแนนข้อสอบกาบาท ไปสู่การประเมินว่าเด็กคนนี้ทำงานเป็นทีมได้ดีแค่ไหน หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งหรือเปล่าโอ้โห นี่คือโจทย์ที่หินที่สุดเลย แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะครับ อุปสรรคอื่นๆ ก็มีอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายจากส่วนกลางที่บางทีก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ หรือความกังวลของคุณครูเองที่ต้องปรับตัวกับวิธีการสอนแบบใหม่ยกแผง ไปจนถึงปัญหาเชิงเทคนิคอย่างเช่น เรื่องการย้ายโรงเรียนของเด็กๆ ไปมาระหว่างระบบเก่ากับระบบใหม่ แต่ท่ามกลางอุปสรรคต่างๆ ก็มีข่าวดีครับ เพราะมันก็มีโรงเรียนที่ทำได้สำเร็จ และทำได้ดีมากๆด้วย ซึ่งรายงานเขาก็สรุปกุญแจสำคัญออกมาเป็น 3 ข้อหลักๆ เลย 1. คือมีผู้นำ มีผอ.ที่มีวิสัยทัศน์และก็เอาจริง 2. คือมีทีมครูที่แข็งแกร่ง ช่วยเหลือกันไม่ใช่ตัวใครตัวมัน และข้อ 3 ซึ่งผมว่าสำคัญมากๆเลยนะ คือมีวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมจะเรียนรู้จากการลงมือทำอะครับ คือยอมรับว่ามันอาจจะมีพลาดบ้าง แต่ทุกคนก็พร้อมจะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงไปด้วยกัน ทีนี้บทเรียนทั้งหมดที่ได้จากการทดลองทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย ไม่ได้ถูกปล่อยให้หายไปนะครับ แต่มันถูกนำมากลั่นมาสังเคราะห์ เพื่อสร้างเป็นเหมือนแผนที่นำทางหรือ roadmap สำหรับการขยายผลไอเดียนี้ไปใช้ทั่วทั้งประเทศ ในแผนที่ที่ว่าเนี่ยนะครับเขาแบ่งบทบาทกันชัดเจนมาก ลองนึกภาพตามนะ ส่วนกลางมีหน้าที่สร้างสนามที่ดี คือวางกฎกติกา วางกรอบการทำงานที่มันเอื้อ ส่วนระดับจังหวัดก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยง หรือเป็นโค้ชคอยสร้างเครือข่าย คอยสนับสนุน และสุดท้าย ตัวผู้เล่นหลักในสนามก็คือโรงเรียนนั่นเองครับ ที่ต้องสร้างทีมของตัวเองให้แข็งแกร่ง แล้วก็ต้องดึงชุมชนรอบข้างเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เรื่องราวทั้งหมดที่เราว่ากันมาวันนี้ มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆเอาไว้ให้เราคิดต่อนะครับ คือเรามีพิมพ์เขียวที่ผ่านการทดลองจริงแล้วจาก 40 โรงเรียน แต่นี่คือคำตอบที่ใช่สำหรับนักเรียนอีกหลายล้านคนทั่วประเทศจริง ๆ หรือเปล่า แล้วความสำเร็จในสเกลเล็กๆเนี่ยมันจะสามารถขยายผลให้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบได้จริงไหม โครงการนำร่องอาจจะสิ้นสุดไปแล้วครับ แต่บททดสอบของจริงสำหรับอนาคตการศึกษาไทย อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็เป็นได้